เจ้าของที่ดินไม่เคยรู้ว่าทุนมีหลายแบบ หลายคนมีที่ดินอยู่ในมือกลับพูดเหมือนกันว่า อยากจะนำที่ดินผืนนี้มาพัฒนาเหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยยังไม่มีทุน ทั้งที่ความจริงแล้วทุนไม่ได้มีแบบเดียวนะคะ มันเป็นเพียงแค่ว่าความเข้าใจหรือความรู้ที่เรามีณปัจจุบันเราอาจจะคิดว่าแหล่งทุนจะมีมาได้ทางเดียวก็คือทางแบงก์หรือจะต้องไปใช้เงินสดก้อนโตสร้างเท่านั้น แต่ความจริงคือการที่เราจะนำที่มาพัฒนาโครงการ อาจจะไม่ได้เริ่มที่การใช้เงินก้อนโตแค่อย่างเดียว แต่มันสามารถเริ่มได้จากวิธีคิดว่าคุณจะนำที่ดินที่คุณมีอยู่นั้น มาแปลงหรือเปลี่ยนเป็นทุนได้อย่างไร เพราะที่ดินที่คุณถืออยู่นั้นมันมีมูลค่าที่ซ่อนอยู่ ที่สามารถนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นทุนได้ เจ้าของส่วนใหญ่ยังเข้าใจคำว่าทุนผิด เพราะ 1. คิดว่าทุนเท่ากับเงินสด ทั้งที่จริงแล้วที่ดินของคุณนั่นแหละสามารถนำมาแปลงเป็นทุนได้ 2. ไม่รู้ว่ามีสินเชื่อเฉพาะสำหรับสร้างโครงการบ้าน และ 3. ลืมมองว่าทุนด้าน partner ทุนด้านความสัมพันธ์ก็คือ partner ญาติ หรือผู้รับเหมาที่เราสามารถนำมาร่วมหุ้นกันได้ และ 4. ไม่รู้ว่าสามารถขายล่วงหน้าได้ ขายกระดาษล่วงหน้าได้ทำให้เราสามารถนำเงินที่จองกระดาษได้ก่อนนั้นมาเป็นทุนหมุนเริ่มต้นได้ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ กลัวความเสี่ยงเรื่องการเป็นหนี้ แต่ทั้งที่ความจริงแล้วความเสี่ยงก็คือคุณไม่ลงมือทำอะไรนั่นเอง ทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าของที่ดินจำนวนมากนะคะ ติดอยู่กับกรอบเดิมๆที่ไม่สามารถนำที่ดินนั้นมาพัฒนาเป็นโครงการหมู่บ้านได้ตามฝันที่ตัวเองเคยตั้งใจไว้คำถามคือคุณอยากเป็นเจ้าของที่ดินที่นั่งรอแต่เงินก้อนโต หรืออยากเป็นเจ้าของโครงการที่สามารถนำที่ดินที่มีอยู่นำมาพัฒนาเป็นทุนเริ่มต้นได้ เพราะความจริงแล้วทุนไม่ได้เริ่มจากที่แค่ธนาคาร แต่มันสามารถเริ่มจากที่ดินที่คุณมีอยู่ในมือ และทำให้ฝันของคุณเป็นจริงได้